ในนามของเทพพบุตรหอคำ
ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งคนี้เทพเอ๋ยนรงค์อยู่บึงของหลงที่กำลังโด่งดังเกี่ยวกับพญานาค
วัดป่าวิมุตตาราม
โอ้โหแม่น
บ้านโนนสว่างตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
ขอ โนนสวรรค์ครับ ครับต้องขอกราบพระอภัยมณีปีชวา
ลงเข้าได้ถ้วยพระราชทานในอาทิตย์หนึ่งหมื่นบาท
เอาเหมือนกันครับ
เอาเลย
เอาแล้วพี่ใหญ่บอกถ้าเกิดว่าเทพนรงค์ได้จากโนนโนนสวรรค์นะพี่เนาะ
โนนสว่าง
ฮะ
โนนสว่างมั้ง
สวรรค์ไอ้คนนี้กูพูดถูกแล้ว ท่านสารวัตรไพศาลบอกสมน้ำหน้ามึง
เทพนรงค์ฟังทางนี้
ฟังทางนี้
ถ้าพายชนะในถ้วยเที่ยวนี้เขาจะอัดฉีดให้อีก
หนึ่งหมื่นบาทออก
เอาเลยพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมเขาเดินทันใจไวทันตามหมื่นต่อหมื่นนายกอัมพรก็ได้หนึ่งหมื่นเทพนรงค์ก็ได้หนึ่งหมื่นแต่ว่าโขส่งบอกมึงเอาไว้เข้าเสนีนั่นแหละร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดาเทพนรงค์อยู่ร่องน้ำเงินภายบนกับเรือเทพบุตรหอคำบุญบารมีของพี่น้องชาวตำบลหอคำจะถึงไม่น้อยในเมื่อเธอเทพนรงค์กลับไม่บ่อยชวนตีตลอดเทอไปเลยไล่บทไล่บีภัยแรงแฟงจี้แล้วท่านนายกอัมพรก็ยกกล้องราคาล้านสองส่งไปบอกเฮ้ยเห็นขนที่พายเลยว่าเรานำมาเล็กน้อยถึงปานกลาง
เอาเลยเว้ยเฮโลกันบอกว่าไม่มีอะไรจะเสียในน้ำว่าเรือดีเทพเจอเทพเทพสามดูไม่เกี่ยวล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงอยู่ฝั่งนู้นไปสู่ฝั่งลาวปอลาวเจอกับเทพนรงค์บอกว่าเทพพระบุตรโถทองว่าทำตาปอแปรปอแปรเทพนรงค์ไล่บทไล่บีไล่กันยี่ไล่ที่เสมอต่างคนละซัดกันมาน้ำกระจุยกระจายแตกเป็นฟองไปฟัดบอกว่าป่าปูอยู่ไม่ได้หัวหน้าขวัญดองเคยพูดเสมอว่าเจอที่พายจากการจากการล่องน้ำแดงเรือดีเทพบุตรหอคำบอกว่าใครใส่เสื้อสีแดงเชียร์เทพบุตรหอคำใครใส่เสื้อหลากสีเชียร์เทพนรงค์
ว่าแล้วในขณะเดียวกันในขณะนี้ใครเสื้อสีแดงท่านนายกอัมพรบอกว่าให้เชียร์ในนามของเทพบุตรหอคำเทพบุตรหอคำดูสิวาสนาจะถึงหรือไม่วาสนาจะถึงหรือเทพหลงเทพหลงล่องน้ำเงินเทพบุตรหอคำล่องน้ำแดงใส่เสื้อสีแดงตีแรงแสงน้ำแม่ไฟแสงน้ำแม่ไฟเอาลุยลมสูสีดูดีคู่ขี้เทพหลงเทพหลงอยู่ล่องน้ำเงินฝั่งทางนี้เทพบุตรหอคำล่องน้ำแดงอยู่ฝั่งทูไล่จากคนจากไผ่จากคนจากอันจากคนจากฟันจากคนจากบนจากคนจากมีตีกันมาแหลกเลย
ดูที่ว่าดูที่ว่าตีกันมาแหลกลานดีนะดีนะผู้ภาคผู้บรรยายใส่เสื้อสีชมพูขอเป็นกลางก็แล้วกันมาดูที่ว่าเทพนรงค์เทพนรงค์ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเทพนรงค์นั้นจะผายพยายามจะผายหนีพยายามจะผายหนีเทพบุตรหอคำเทพบุตรหอคำจะหมดไม่หมดเอาเลยดูที่ว่ากองสุดท้ายกองสุดท้ายใครจะบี้ใครจะหนีใครจะเข้าเส้นชัยดูกันเอาช่วยกันเชียร์ช่วยกันเชียร์เทพบุตรหอคำทำท่าจะปอแปรปอแปรดูที่ว่าเทพบุตรหอคำจะเปิดก๊อกไล่หรือไม่เปิดก๊อกไล่หรือไม่เทพนรงค์เทพนรงค์เทพนรงค์จะผายหนีอยู่เล็กน้อยเท ทพบุตรหอคำเทพบุตรหอคำไม่ลดไม่ละไล่บี้ไล่บี้ตีแรงมาตีแรงมาจะแสงไล่ไม่ได้
เอาเลยเทมาเทพนรงค์ไปแหลมแสงนี้แล้วหมดล็อกครับบอกว่าจี้บอกว่าล่องน้ำน้ำเงินเรือดีแล้วก็เทพนรงค์ไปนี้เทพลงนี้จะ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 ลงนี้พรวด
เข้าเส้นชัย
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินเทพนรงค์เป็นเรือชนะและเป็นแชมป์ได้ครองถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพในปีแรกและปีนี้ครับพี่น้องครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับเป็นเรือบ้านเดียวกัน นะครับฉะนั้นแล้วพี่น้องครับขอเสียง ปรบมือดังๆให้กับเรือทั้งคู่เลยครับพี่น้อง สุดยอดครับแม่สมพระเกียรติครับ
ถ้าบ้านเราเนี่ยหน้าบ้านเราชนะกันนาเกียรตินายก
<laughs> อ๋อ
ไป วันพวกนี้บึงกาฬ
ใช่ใช่ใช่